หุ้นน่ะมันมี cycle ของมัน เมื่อมันถึงจุดสูงสุดของมัน บางครั้งมันจะลงมาจน panic ตอนนั้นมัน panic อย่าเรียกว่า panic เลยมันค่อยๆลงมาละกัน มันลงมาตั้งแต่1,600ลงมาถึง1,200อีกครั้งหนึ่งจากจุดสูงสุดลงมาถึงจุดต่ำสุดของรอบพี่ทีมงานกระโตกกระตากเฮ้ยหุ้นลงแล้วจะเอายังไงดีขายดีไหมเนี่ยติดดอยเนี่ยจังหวะเนี้ยเป็นจังหวะที่ควรเข้าไปซื้อหุ้นหุ้นมันขึ้นจาก1,200ไปจนถึงศูนย์สุดเลยนะรู้สึกจะเป็นประมาณ1,800ขึ้นจาก1,200ไป1,800หุ้นรายตัวที่ขึ้นน่ะขึ้นมาประมาณแบบ 200% 300% 400% 500% หรือที่ใครๆเคยเห็นหนังสือเล่นหุ้นยังไงให้กำไร10เด้งเล่นหุ้นยังไงให้กำไร5เด้ง วันนี้ผมจะเอาเรื่องราวดีๆแล้วกันถือว่าเป็นจะเรียกว่าเป็นประสบการณ์ส่วนตัวก็ได้แต่มันสำคัญมากทุกคนจะรู้เลยว่าถ้าใครเข้ามาสู่โลกแห่งการลงทุนหรือเรียกว่าจะเรียกว่าโลกของหุ้นก็ได้นะบางคนบอกเฮ้ยเรื่องนี้มันต้องเป็นเรื่องของคนที่อยู่ในตลาดหุ้นหรือเปล่าคนที่ไม่รู้เรื่อง รู้เรื่องนี้ได้ไหมผมบอกเลยว่าใครก็ตามที่ไม่รู้เรื่องหุ้นเลยไม่รู้สักเรื่องเลยเกี่ยวกับเรื่องการลงทุนในหุ้นผมบอกเลยว่ามันเหมาะมากเพราะฉะนั้นมันเหมาะกับทุกคนที่อยากจะเริ่มต้นเข้ามาสู่ตลาดหุ้นและทุกคนจะได้รู้ว่า step by step จากพนักงานประจำคนหนึ่งที่ตอนนั้นรายได้เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 12,000 กว่าบาทสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตจากการเข้ามาสู่โลกของตลาดหุ้นตอนนั้นนะถ้าพงจำไม่ผิดอ่ะพงใช้เวลาในการเปลี่ยนแปลงแต่ก่อนนานมากเลยนะประมาณสัก5ปีแต่เราทุกคนถ้าเราทุกคนสามารถแกะรอยเรื่องนี้ได้หรือเข้าใจเรื่องที่พงกำลังจะเล่าให้ฟังแล้วจดเอาไว้ทำตามทุกคนจะสำเร็จในเรื่องของการเล่นหุ้นเนี่ยเพราะว่าเต็มที่นะไม่เกิน3ปีเพราะฉะนั้นวันนี้มันกำลังถึงจุดที่พงคิดเรื่องนี้ขึ้นมาได้เพราะว่าเหตุการณ์ในวันนี้ในตลาดหุ้นในช่วงนี้มันเป็นช่วงที่ทำให้พงย้อนไปเมื่อสัก 2014 ก็ประมาณ 8 ปีที่แล้วย้อนกลับไปเมื่อ 8 ปีที่แล้ววันที่พงได้รู้จักโลกของการลงทุนที่เรียกว่าหุ้นเป็นวันแรกแล้ววันนั้นน่ะพงกำลังคิดบางสิ่งบางอย่างอยู่ที่ทำให้พงเริ่มต้นมามีวันนี้เพราะฉะนั้นมันเหมือนเป็นจุดเริ่มต้นและมันกำลังจะเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งและพงบอกเลยว่าวันนี้พงจะพาทุกคนไปย้อนอดีตสำหรับคนที่อยากจะมั่งคั่งร่ำรวยคนที่อยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้นวันนี้พงจะพาทุกคนย้อนกลับไปในอดีตเมื่อ8ปีที่แล้วของพงไปทำความเข้าใจว่า8ปีที่แล้วของพงจะทำอะไรและพงทำอะไรมา step by step ในทุกๆย่างก้าวของชีวิตจนมันมามีวันนี้และพงไม่ได้แค่พาทุกคนย้อนกลับไปแค่ในอดีตเท่านั้นไม่ได้แค่พาย้อนกลับไปเรียนรู้แต่พงจะพาทุกคนเรียนรู้เสร็จแล้วเอามาใช้จริงพงจะเอาอดีตมาไว้ในปัจจุบันแล้วสร้างอนาคตของทุกคนตามที่ทุกคนอยากได้ทุกคนกำลังจะซื้อประสบการณ์พงใน8ปีที่มันกำลังจะเกิดขึ้นภายในระยะเวลาข้างหน้าแค่ 3-5 ปีไม่ต้องถึง8ปีเลยนะประสบการณ์8ปีของพงอ่ะมันแทบไม่มีความหมายเลยแต่มันจะเอามาใช้กับทุกคนใน 3-5 ปีนี้แม้ว่าทุกคนจะยังไม่ได้มีทรัพย์สินเยอะก็ตามเพราะพงพูดเลยว่าตอนนั้นพงไม่ได้มีเงินเก็บแล้วพงก็ มีเงินอยู่แค่ 12,000 บาท เพราะฉะนั้นเรามาเริ่มต้นย้อนเวลากลับไปอดีตกัน จุดเริ่มต้นของพงษ์รู้สึกว่าเริ่มต้นตอนประมาณสักปลายปี 2014 ช่วงนั้นเป็นช่วงที่พงษ์เข้าไปทำงาน ตอนนั้นในอดีตมันมีคนเคยชวนพงษ์เล่นหุ้น ชวนพงษ์เข้าไปศึกษาหุ้น ตอนนั้นพงษ์เพิ่งรู้จักหุ้นครั้งแรกว่ามันคืออะไร จริงๆถามว่ารู้จักมาก่อนหน้านี้ไหมรู้จักนะ แต่ว่าไม่รู้จริง ก็คือแค่รู้จักว่าหุ้นมันคืออะไร แล้วก็คนส่วนมากเจ๊งในหุ้น แต่ตอนนั้นพอเราเข้าไปแล้วเราเริ่มไปศึกษาไปเรียน เริ่มที่จะเรียนรู้ เริ่มที่จะหาหนังสืออ่าน เรียนรู้ศึกษาไปเรื่อยๆ จนมาเจออาจารย์ท่านหนึ่ง ตอนนั้นพงรู้สึกว่าช่วงนั้นจะเป็นของตอนนั้นน่าจะเป็นอาจารย์นิพนธ์ที่เล่าเรื่องนี้ให้พงฟังเขาเล่าว่า cycle ของหุ้นอ่ะมันมีเป็นรอบๆแล้วก็รอบของหุ้นอ่ะมันจะเป็นแบบนี้ซึ่งตอนนั้นอ่ะพงจำได้เลยว่าเขาย้อนอดีตไปเมื่อเหตุการณ์คือสมัยวิกฤตแฮมเบอร์เกอร์ซึ่งตอนนั้นอ่ะราคาหุ้นไทยอ่ะร่วงลงไปอย่างหนักลงจาก 1,000 ไป 400 แล้วหลังจากนั้นเขาก็ชี้เห็นว่าเนี่ยคนส่วนใหญ่ในตลาดที่เขาเปลี่ยนแปลงชีวิตเขาเป็นมหาเศรษฐีกันเขาร่ำรวยจนลาออกจากงานมาเป็นเจ้าสัวมาเป็นมหาเศรษฐีอ่ะเขาเอาไปซื้อหุ้นตอน 400 ได้ 400 ขึ้นไป 1,600 คิดดูดิขนาดตลาดหุ้นขึ้น 400 ไป 1,600 กี่เปอร์เซ็นต์อ่ะ 400% ในตลาดหุ้นขึ้น 400% อ่ะแล้วคิดดูว่าหุ้นรายตัวมันขึ้นกันเป็น 1,000% ตอนนั้นพงตาลุกวาวเลยสิ่งแรกที่พงคิดในใจตอนนั้นรู้ปะคืออะไรถ้าตอนนั้นพงมีเงินและถ้าตอนนั้นพงรู้เรื่องนี้และถ้าตอนนั้นพงซื้อหุ้นพงได้หุ้นมาจากตอน 400 ขึ้นมา 1,600 ชีวิตพงคงเปลี่ยนไปตลอดกาลเลยนั่นมันคือสิ่งที่อยู่ในหัวพงตอนนั้นพงรู้สึกว่าโหตอนนั้นพงคิดในใจเลย ถ้ารู้งี้นะอยากย้อนเวลากลับไปตอนนั้นได้จังเลยตอนนั้นพอพงคิดแบบนี้สิ่งที่มันเกิดขึ้นกับพงตอนนั้นอะพงก็เลยรู้สึกว่าพงอะต้องเริ่มเรียนรู้แล้วเพราะพงอยากได้สิ่งนี้เพราะว่าตอนนั้นเหมือนอาจารย์นิพนธ์เขาบอกว่าหุ้นอะมันมี cycle ของมันเมื่อมันถึงจุดสูงสุดของมันบางครั้งมันจะลงมาจน panic คำว่า panic คือตกใจกลัวทั้งตลาดและตอนนั้นพงจำได้คำเดียวเลยที่เขาสอนพงตอนที่พงยังไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรเขาบอกว่ามันจะมี cycle ของมันและมันก็จังหวะที่ panic จังหวะที่หุ้นลงมาด้วยความ panic ลงมาด้วยความน่ากลัวหรืออะไรพวกนี้มันมีโอกาสถ้าเรามีเงินเราจะได้ซื้อหุ้นซึ่งตอนนั้นอ่ะพงก็รู้สึกว่าเฮ้ยถ้าอนาคตมัน panic อีกมันต้องไปเที่ยวพงตอนนั้นพงก็เลยเริ่มที่จะศึกษาเริ่มที่จะเรียนรู้เริ่มที่จะอยู่ในตลาดหุ้นถามว่ามีเงินไหมไม่มีพอค่อยเก็บเงินไปเรื่อยๆจนได้เงินก้อนหนึ่งจนศึกษาตลาดหุ้นมารอบนึงแล้วรอไปเรื่อยๆจนวันใดวันหนึ่งมันตอนนั้นมัน panic อย่าเรียกว่า panic เลยมันค่อยๆลงมาละกันถามว่าลงมาจากเท่าไหร่ตอนนั้นรู้สึกว่ามันลงมาตั้งแต่ปี 2515 หรือ 16 มันลงมาตั้งแต่ 1,600 ลงมาถึง 1,200 อีกครั้งหนึ่งจากจุดสูงสุดลงมาถึงจุดต่ำสุดของรอบที่ใครหลายๆคนกลัวว่ามันจะลงไปแบบแตะ 1,000 1,800 หรืออะไรก็ตามไม่รู้ ตอนนั้นทุกคนกลัวที่จะขายหุ้นมาก และพงจำเรื่องนี้ได้ พงจำได้ว่าอาจารย์ก็สอนว่าถ้ามันลงมันหนักๆแล้วมันเริ่ม panic แล้วคนส่วนใหญ่กลัว สิ่งที่เราจะต้องทำอันดับแรกเลยคือเราต้องตั้งสติ เราต้องกล้าในวันที่คนอื่นกลัว และเราควรจะต้องกลัวในวันที่คนอื่นกล้า ถ้าเราอยากประสบความสำเร็จในตลาดหุ้น เราต้องคิดให้เป็นมุมกลับกับคนส่วนใหญ่ในตลาดคิด เพราะฉะนั้นตอนนั้นพงรู้สึกเลย รู้ไหมว่ามันเกิดอะไรขึ้น จังหวะนั้นอะเราไปทำงานตอนเช้าเลยจำได้เลยวันที่แบบเหมือนเราพร้อมและเก็บเงินมาก้อนหนึ่งถามว่าเยอะไหมไม่ได้เยอะนะรายได้มันไม่เยอะอะมันเก็บได้ตอนนั้นก็ประมาณสักแบบแสนสองแสนอะเริ่มต้นที่แสนสองแสนกว่าบาทไม่ได้เยอะมาก เพื่อนที่ทำงานพี่ที่ทำงานกระโตกกระตากเฮ้ยหุ้นลงแล้วจะเอายังไงดีขายดีไหมเนี่ยติดดอยเนี่ยเดี๋ยวมันจะลงไปแบบเขาแล้วเขาก็เล่าข่าวว่ามันลงเพราะอะไรตอนนั้นนี่หัวพงอะมันแบบปิ๊งขึ้นมาทันทีเลยคำนี้เราจงกล้าเมื่อวันที่คนอื่นกลัว แสดงว่าสัญญาณอ่ะมันมาบอกพงแล้วว่าจังหวะเนี้ยเป็นจังหวะที่ควรเข้าไปซื้อหุ้นตอนนั้นจังหวะที่คนอื่นทยอยขายหุ้นหรืออะไรกันไม่รู้จังหวะนั้นพงก็เลยแบบเข้าไปซื้อหุ้นได้ถูกจังหวะแล้วหลังจากที่มันจบการ panic หุ้นมันขึ้นจาก 1,200 ไปจนถึงศูนย์สุดเลยนะรู้สึกจะเป็นประมาณ 1,800 ขึ้นจาก 1,200 ไป 1,800 ถามว่ามันเท่ากับ 400% แบบแต่ก่อนไหมไม่แต่ถามว่าจาก 1,200 ในตลาดเนี่ยขึ้นมา 1,800 ขึ้นมา 600 จุดขึ้นมาเกือบ 50% ตลาดขึ้นมา 50% หุ้นรายตัวที่ขึ้นน่ะขึ้นมาประมาณแบบ 200% 300% 400% 500% หรือที่ใครๆเคยเห็นหนังสือเล่นหุ้นยังไงให้กำไร 10 เด้งเล่นหุ้นยังไงให้กำไร 5 เด้งจริงๆอ่ะตอนนั้นอ่ะพงเป็นคนหนึ่งที่อยู่ในนั้นนั่นแหละเป็นคนใหม่เลยที่แบบอยู่ในนั้นในช่วงที่แบบได้กำไรหุ้นแบบ 10 เด้งอย่างนี้เป็นต้นแต่ตอนนั้นไม่ได้คิดตอนนั้นคิดว่าใครก็คงได้อะเพราะทุกคนก็น่าจะรู้เรื่องนี้ซึ่งหลังจากที่เคยได้แล้ว 10 เด้งอะหลังจากนั้นไม่มีเลยนะเพราะนั้นมันยากมากที่โอกาสจะหาหุ้น 10 เด้งเจอในสมัยนี้เพราะว่าไซเคิลของตลาดมันยังไม่มาแต่ในอนาคตมันมีโอกาสจะกลับมาอีกรอบหนึ่งมันเลยเป็นที่มาของการที่พงเอาเรื่องราวของพงอะมาเล่าให้ฟังเพราะฉะนั้นตอนนั้นอะเลยเกิดการเปลี่ยนแปลงชีวิตมันทำให้เราอะเริ่มต้นได้มันทำให้เรายืนได้มันทำให้เรามีเงินก้อนหนึ่งเอาไปต่อยอดการลงทุนและมันเป็นจุดเริ่มต้นที่มาของการมีพงในวันนี้เพราะนั้นหลังจากตอนนั้นที่พงเริ่มที่จะได้เริ่มที่จะเข้าใจมันจะมีนักเรียนรุ่นแรกมาถ้าใครจำได้เลยคือนักเรียนรุ่นแรกพงจะสอนเลยว่าพงสอนหุ้นนะแต่พงบอกตามตรงว่าจังหวะเนี้ยถ้าเล่นหุ้นอย่างเดียวอ่ะมันไม่รวยนะและถ้าเป็นไปได้อย่าเล่นแต่พงอ่ะยังไม่เคยสอนแบบละเอียดขนาดนี้เพราะนั้นวันนี้พงจะมาสอนให้ฟังว่าเหตุผลทั้งหมดที่พงบอกว่าเฮ้ยทำไมอย่าเพิ่งเล่นนะรอให้ทำตามเนี้ยมันคือเรื่องเล่าบางเรื่องเล่ามันคือ story ที่มันอยู่ในหน้าจอพงอีกหน้าจอหนึ่งตอนนี้ซึ่งเดี๋ยวพงจะเล่าให้ฟังแบบละเอียดอีกทีหนึ่ง เพราะฉะนั้นจังหวะที่เล่าให้ฟังตอนนี้ถ้าพงพาไปแกะในรายละเอียดว่าในแต่ละช่วงที่พงเข้าไปตลาดแล้วพงทำยังไงในแต่ละช่วงช่วงนี้พงคิดและกำลังลงมือทำอะไรอยู่และจังหวะนี้พงคิดแล้วพงกำลังทำอะไรอยู่เพื่อให้ได้ผลลัพธ์แล้วจังหวะไหนที่พงได้รอซื้อหุ้นถ้าทุกคนรู้จังหวะแบบนี้ทุกคนอยากจะจดมันแบบละเอียดไหมถ้าทุกคนอยากจะจดมันแบบละเอียดเดี๋ยวพงจะเอาหน้าจอที่พงทำอยู่ตรงนี้มาแชร์ให้ทุกคนดูแล้วเราจะค่ ค่อยๆย้อนเวลากลับไปในอดีตเพื่อเรียนรู้มันอีกครั้งหนึ่งและเดี๋ยวพงจะพาไปดูว่าแล้วมันจะเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งตอนไหนอย่างน้อยเรามีเวลาเตรียมตัวเพราะตอนนั้นพงมีเวลาเตรียมตัวและเชื่อไหมว่าใครหลายคนในที่นี้มีเวลาเตรียมตัวได้ดีกว่าพงอีกเพราะเขาเหล่านั้นรู้จักเครื่องมือที่ชื่อว่า TFEX ที่มันเอาไว้เล่นหุ้นขาลงได้แต่ในตอนนั้นพงไม่รู้จักเลยด้วยซ้ำว่า TFEX มันคืออะไรแล้วเดี๋ยวเราไปแกะรอยความสำเร็จที่พงมีมาไปด้วยกันเพื่อทำวันนี้ให้ดีที่สุดและเตรียมตัวสำหรับอนาคตข้างหน้าและเราจะรู้เลยว่าจริงๆการเล่นหุ้นถ้าเราเตรียมตัวได้แบบเนี้ยมันสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตใครหลายๆคนได้เลยไปตลอดกาล
เดี๋ยวพงจะพามาดูคือช่วงนี้นะช่วง ถ้าใครเห็นก็คือนี่พงกลับไปขยายให้ดูช่วงกรอบสีเหลืองช่วงกรอบสีเหลืองตรงเนี้ยเป็นช่วงที่พงเข้ามาเริ่มต้นเล่นหุ้นตั้งแต่ปี 2514 ช่วงเส้นสีส้มมันคือช่วงที่พงเข้ามาสู่ตลาดหุ้นเข้ามาเพิ่งรู้จักหุ้นแล้วก็ได้เรียนรู้แล้วก็ได้ฟังว่า มันเกิดวิกฤตที่ทำให้คนส่วนใหญ่ ในตลาดหุ้นมันมีทั้งคนที่ไม่รู้เรื่องและคนที่รู้คนที่ไม่รู้เรื่องเล่นหุ้นแบบมั่วๆไร้ความรู้คนส่วนใหญ่จะเจ๊งในตลาดหุ้นแล้วออกไปก็คือช่วงวิกฤต 2007 ถึง 2009 จังหวะนั้นใครหลายๆคนเจ๊งฆ่าตัวตายออกไปจากตลาดหุ้นกันหมดเลยแต่มันมีคนที่มีความรู้มีคนที่เข้าใจมีคนที่เรียนรู้เขาเข้าใจเขารอจังหวะที่แพนิคมากๆแล้วเขาเข้าไปสะสมหุ้นในช่วงล่างหุ้นมันลงมาตั้งแต่800สูงสุดก็คือ900กว่าเกือบ 1,930 แล้วหุ้นลงมาจาก930 ลงมาจนถึง378 เพราะฉะนั้นมันมีใครหลายคนที่รู้เรื่องนี้แล้วเขาเก็บหุ้นแถวๆเนี้ยแล้วหลังจากนั้นหุ้นก็ขึ้นมาตั้งแต่400เนาะจนมาสูงสุดที่ 1,600 เพราะฉะนั้นช่วงเนี้ยที่ขึ้นมาตรงเนี้ยมันทำให้ใครหลายคนเปลี่ยนชีวิตพลิกชีวิตกลายเป็นมหาเศรษฐีร้อยล้านพันล้านกันหลายคนเลยในยุคนี้เพราะนั้นพอพงฟังเรื่องนี้แล้วพงรู้แล้วว่าวันนี้ถ้าพงย้อนเวลากลับไปได้พงอยากจะได้เงินสักก้อนหนึ่งมาซื้อหุ้นในจุดที่แพนิคและรอวันที่มันขึ้นเพื่อไปเปลี่ยนแปลงชีวิตเพราะนั้นตอนนั้นพงเลยคิดว่าโหอยากจะมีชีวิตแบบนี้เช่นกันเพราะฉะนั้นคำเตือนแรกที่พงได้มาจากอาจารย์นิพนธ์ก็คือถ้าเราอยากได้ในยุค 2007 ถึง 2009 มันมีคนอยู่2แบบคนที่เจ๊งหมดตัวและฆ่าตัวตายจากตลาดหุ้นกับคนที่รวยเป็นมหาเศรษฐีเปลี่ยนจากรายได้ของเขาจากหลักแบบยาจกบางคนกู้เงินมาเล่นเพราะว่าเข้าใจแล้วเปลี่ยนตัวเองเป็นเศรษฐี10ล้าน100ล้านพันล้านคนอยู่2ประเภทเนี้ยมีความแตกต่างกันอยู่แค่ตรง1คนที่เขาหมดตัวหมดทุกอย่างเพราะเขาเล่นหุ้นโดยที่เขาไม่มีความรู้เขาไม่เคยศึกษาเลยแต่คนที่เขาเปลี่ยนแปลงชีวิตและพลิกชีวิตตัวเองได้เขาศึกษาและเรียนรู้และฝึกฝนมาอยู่ตลอดเพราะฉะนั้นกฎข้อแรกที่พงอยากจะให้เราทุกคนเข้าใจเลยคือ1เราต้องศึกษา เราต้องเรียนรู้และเราต้องฝึกฝนมองตลาดให้ออก เพราะฉะนั้นในช่วงปี 2514 เป็นช่วงที่พงศึกษาเรียนรู้และฝึกฝนตัวเอง เพื่อรอวันที่ตลาดมัน panic เพราะฉะนั้นตอนนั้นอ่ะอันดับแรกเลยนะ ที่พงอยากจะเตือนทุกคนคือเราจะต้องไม่ทรยศตัวเองโดยการที่อยากจะรวยทางลัดแต่เราต้องศึกษานะ แล้วก็เรียนรู้และฝึกฝนตัวเองอยู่สม่ำเสมอ เพื่อรอวันพร้อม เราจะพร้อมในการเล่นเกมเกมนี้ เพราะฉะนั้นอันดับแรกหัวใจสำคัญเลยคือการศึกษาเรียนรู้และฝึกฝนนะ เพราะฉะนั้นในช่วงปี 2014 พอพงรู้เรื่องนี้ปุ๊บ ตอนนั้นพงศึกษาเรียนรู้อ่านหนังสือเข้าสัมมนา เตรียมตัวตัวเองทุกอย่างเพื่อความพร้อมตอนที่มัน panic แล้วเราจะเห็นเลยว่าหลังจากที่ความพร้อมแล้ว panic ทุกคนก็จะถามว่าอ้าวแล้วถ้าสมมุติว่าตอนนี้พี่มีความรู้แล้วพี่ศึกษาหาความรู้แล้วพี่มีความรู้เรียบร้อยแล้วพี่ฝึกฝนตัวเองแล้วแต่พี่ไม่มีเงิน คนส่วนมากจะชอบทำแบบนี้ครับชอบคิดว่าตัวเองต้องมีก่อนเราถึงจะเข้ามาเล่นหุ้นได้เราถึงจะคิดจะศึกษาได้แต่ผมบอกเลยนะคนที่อยากจะรวยจากตลาดหุ้นน่ะเขาไม่ได้มีเงินก่อนเพราะคนที่มีเงินก่อนแต่ไม่มีความรู้เงินที่มีมันจะหายไปสู่ตลาดหุ้นเงินที่เรามีมันจะถูกโยกย้ายไปสู่คนที่มีความรู้แต่ไม่มีเงินการที่เราเข้ามาสู่ตลาดลงทุนตลาดหุ้นไม่ว่าจะเป็นหุ้น TFEX Forex Cryptocurrency ทองคำหรืออะไรก็ตามไม่รู้เงินมันจะโยกย้ายจากคนที่ไม่มีความรู้แต่มีเงินไปสู่คนที่ไม่มีเงินแต่มีความรู้เพราะฉะนั้นอันดับแรกคือเราต้องเรียนรู้และเข้าใจให้ดีว่าเราอะศึกษามันเพื่อรอในจุดที่เหมาะสมที่เราจะลงทุนได้เราแค่เตรียมพร้อมไว้นะตอนจังหวะที่เตรียมพร้อมอะตอนนั้นพงก็ไม่มีเงินหรอกเพราะฉะนั้นเพื่อเราเตรียมพร้อมเตรียมความรู้ฝึกฝนในตลาดหุ้นแล้วอันดับที่2ต่อไปของเราที่เราควรทำก็คือหาเงินที่เรียกว่ากระแสเงินสดไม่ว่าจากทางไหนก็ตามเพราะฉะนั้นอันดับที่2นะที่เราต้องทำ step ที่2เคล็ดลับที่2คือเราควรจะแบ่งรายได้ 20% ตอนนั้นอะแม้ว่าพงจะเป็นหนี้ก็ตามพงไม่แตะเงิน 20% เลยนะ 20% ของทุกๆรายได้ที่มีแต่ตอนนั้นพงไม่ได้ใช้ทุกๆรายได้เลยนะงานประจำของพงพงหักออกมา 20% ใส่เข้าไปในพอร์ตหุ้นอย่างเดียวเลยคือเก็บทุก 20% จากงานประจำใส่ในพอร์ตหุ้นอย่างเดียวเลยแล้วทุกๆเวลาว่างที่เหลือไม่ว่าจะเป็นเสาร์หรืออาทิตย์ก็ตามพงทำงานทุกวันเพื่อหากระแสเงินสดให้ได้มากที่สุดเพื่อรองรับกับความรู้ที่เรามีเพราะว่าเรารู้แล้วว่าเรากำลังจะเปลี่ยนแปลงชีวิตแบบไหนและการที่เราจะเปลี่ยนแปลงได้อะเราอะลงทุนอะไม่นานหรอกเราแบบเหนื่อยชั่วคราวเพราะพงอยากสบายชั่วโคตรตอนนั้นพงยอมเหนื่อยทุกวันทุกเวลาไม่มีวันหยุดพงไม่เคยไปเที่ยวไม่เคยไปอะไรเลยนะเพราะพงรู้ว่าเป้าหมายสูงสุดของพงอะพงอยากจะสบายไปทั้งชีวิตพงไม่ได้อยากสบายตอนนี้แต่พงอยากเปลี่ยนแปลงชีวิตให้เร็วที่สุดและก็กลับมามีชีวิตที่สุขสบายเร็วที่สุดตอนนั้นพงยอมแลกทุกเวลาทุกวินาทีกับการหากระแสเงินสดทุกอย่างเอามากองไว้ทุกอย่างที่ได้เงิน second job third job ทุกอย่างที่หาได้พงยัดใส่พอร์ตหุ้นโดยที่ไม่แตะออกมาสักบาทนึงเลยเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญก็คือหา กระแสเงินสดสร้างกระแสเงินสดให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่มันจะเป็นไปได้ก่อนที่ตลาดมันจะ panic เพราะนั้นในช่วงเนี้ยตอนที่มันตลาดกำลังซึมซึมลงอ่ะเราจะเห็นเลยว่าตลาดมันกำลังซึมลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆถูกต้องไหมครับแล้วมันจนถึง 1,200 อีกรอบนึงอ่ะแสดงว่าพงอ่ะเคยเห็นมาแล้วทีหนึ่งรอบก่อนมันลงมาจาก 1,600 ลงมาถึง 1,200 และมันขึ้นไปจาก 1,200 มาถึง 1,600 ตอนเนี้ยตอนนั้นพงไม่มีเงินแต่พงแค่ได้เรียนรู้และตอนนี้มันกลับมาที่ 1,200 อีกครั้งหนึ่งแล้วตอนนั้นน่ะตอนที่มันกำลังลงเรื่อยๆพงรู้แล้วว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่พงต้องหาเงินให้ได้เยอะที่สุดตั้งแต่มันลงมา 1,600 1,500 พงรู้แล้วพงต้องรีบหาเงินพงต้องรีบหาเงินลงมา 1,400 พงต้องรีบเก็บเงินรีบสร้างกระแสเงินสดนู่นนี่นั่นจนมันลงมาถึง 1,200 ตอนนั้นพงไม่รู้หรอกว่ามันจะลงไปต่ำสุดเท่าไหร่แต่ตอนนั้นรู้ว่ามันใกล้เข้ามาแล้วเวลาของพงใกล้เข้ามาแล้วตอนนั้นทุกครั้งที่ทำงานพงรู้สึกแบบตื่นเต้นพงรู้สึกแบบชีวิตพงอ่ะที่ยอมแลกมาเนี่ยถามว่านานไหมอ่ะไม่นานใช้เวลาปีหนึ่ง2ปีอ่ะรวมการเรียนรู้ด้วยก็คือตั้งแต่ปี 2014จนถึงปี 2016 ประมาณ2ปีนี่ตั้งกระแสเงินสดทุกอย่างที่จะทำได้แล้วเก็บเงินเป็นก้อนหนึ่งเอาไว้รอสัญญาณเพราะฉะนั้นคำถามคือแล้วอันดับ3อ่ะเคล็ดลับที่3คืออะไรรอสัญญาณเมื่อตลาดมันลงมาเยอะๆความกลัวมันจะเกิดขึ้นข่าวไม่ดีต่างๆมันจะเริ่มเราจะได้ยินข่าวไม่ดีเกี่ยวกับเศรษฐกิจข่าวไม่ดีเกี่ยวกับตลาดพอมาเปิดกราฟเห็นกราฟมันลงระนาวเลยและถ้าเราติดตามกราฟติดตามพวกเว็บไซต์ที่ส่งข่าวเกี่ยวกับตลาดหุ้นอ่ะเราจะเห็นว่ามีแต่ข่าวแย่ข่าวแย่ข่าวแย่ข่าวที่จะตกใจและถ้าสมมุติว่าเราเห็นเราดูกราฟเป็นเนาะเราจะเห็นเลยว่าสมมุติว่ากราฟมันต่ำสุด 1,200 ถ้าเริ่มมีข่าวพูดว่ามันจะไป 1,000 มันจะไป 800 นั่นแหละคือ panic ที่แบบมันจะเกิดขึ้นแล้วตอนนั้นสัญญาณมาแล้วเพราะว่าจังหวะที่มันลงมา 1,200 อ่ะมีหลายสำนักมีหลายนักวิเคราะห์บอกว่าระวังหุ้นมันจะลงไปถึง 1,000 หรือ 800 ตอนนั้นในหัวพงอ่ะมันมาแล้วนี่แหละคือสิ่งที่มันรอสัญญาณเตือนอันดับที่3ของพงว่าเงินที่พงหามาทั้งหมดมันจะได้ใช้แล้วนะตอนนั้นพงเอาความรู้ที่พงมีทั้งหมดไปเลือกซื้อหุ้นและในตอนที่มัน panic หนักๆคนกลัวหนักๆพงเข้าไปช้อนซื้อหมดเลยตอนนั้นพงซื้อแถวแถว 1,200 กับ 1,300 อะซื้อจนแบบเงินหมดเลยหามาได้ที่หามาประมาณ2ปีอะใส่ไปจนหมดเลยแล้วหลังจากนั้นเวลาผ่านไปไม่นานครับไอช่องที่เป็นสีเขียวๆเนี่ยคือผลตอบแทนที่พงเหนื่อยพงยอมแลกมาตอนนี้พงเหนื่อยหาเงินมาแต่ตอนนี้เงินที่พงหามาได้มันเหนื่อยสร้างเงินให้กับพงทำให้ตัวเองมันใหญ่ขึ้นผลตอบแทนมันเริ่มมากขึ้นหลังจากนั้นตรงนี้ถามว่าพงสบายไหมตอนนี้พงเริ่มกลับมาสบายเริ่มกลับมามีชีวิตที่ดีขึ้นเพราะมันเปลี่ยนชีวิตตอนนั้นมันรู้สึกว่าจะเติบโตประมาณ 500% บางตัว 600% ถึง 1,000% ประมาณ 600 กว่าเปอร์เซ็นต์ 700 กว่าเปอร์เซ็นต์มันทำให้เงินอะในระดับแบบ 200,000 ของพงอะมันเติบโตขึ้นไปเป็นแบบหลักล้านภายในระยะเวลาไม่ถึง2ปีนั่นแหละครับอันนี้คือหลังจากที่หุ้นมันขึ้นมาจนถึงสุดเพราะฉะนั้นเห็นไหมครับและพงจะพาทุกคนไปดูว่าแค่3 step เนี้ยถ้าทุกคนทำได้อะเดี๋ยวพงจะพาไปดูนะว่าพงอะไม่ได้พูดเฉยๆมันเป็น cycle แบบนี้ของมันจริงๆถามว่าดูยังไงมาดูวิเคราะห์กันนะครับให้ดูกรอบสีแดงกรอบสีแดงพงไม่แน่ใจว่ามันชัดหรือเปล่านะแต่กรอบสีแดงตรงนี้ครับทุกกรอบสีแดงมันคือการ panic การ panic รอบแรกมันใช้เวลา2ปีเนาะในอดีตที่ผ่านมาปี 2007 ถึง 2009 panic อันกรอบที่2เนี่ยใช้เวลา1ปีก็คือปี 2013 ถึง 2014 ทุกกรอบสีแดงมันคือการ panic แรงๆขึ้นมาหนึ่งทีหรือให้เราอ่ะได้เตรียมตัวที่จะช้อนซื้อและหลังจากที่ panic เสร็จแล้วปุ๊บมันก็จะเข้าสู่โหมดอะไรครับสู่โหมดผลตอบแทนมันจะสลับกันแบบนี้เห็นไหมช่วงนี้หลังจากที่ panic ปุ๊บกรอบตรงนี้มันก็เป็นช่วงผลตอบแทนแล้วพอเป็นช่วงผลตอบแทนเสร็จปุ๊บพอมันจบช่วงผลตอบแทนไปมันเป็นจุดเริ่มต้นเพราะฉะนั้นใครที่เพิ่งเข้ามาตลาดถ้ารู้เรื่องนี้เราก็จะทำซ้ำเหมือนเดิมในกรอบสีส้มคือศึกษาเรียนรู้และสร้างกระแสเงินสดให้ได้มากที่สุดและหลังจากนั้นมันเกิดกรอบสีแดงขึ้นมาอีก panic อีก1ปีและพอ panic จบปุ๊บหุ้นลงจบปุ๊บ cycle ขาขึ้นก็ขึ้นมาแต่รอบนี้ขึ้นนานหน่อยขึ้นมาจนถึง2ปีแสดงว่าขึ้นยาวมากแล้วพอขึ้นมาถึง2ปีเสร็จเราก็จะเห็นเลยว่ามันเริ่มเข้าสู่จุดเริ่มต้นของการเรียนรู้นั่นหมายความว่าเนี่ยพงใส่ให้ด้วยว่ามันมีอยู่ช่วงนี้เห็นไหมครับกรอบสีดำตรงนี้ถ้าพงขยายเข้าไปคือกรอบสีดำช่วงนี้ประมาณ 1,600 ช่วงนี้เป็นช่วงที่พงเข้ามาสอนหุ้นให้กับคนที่รู้จักพงสนิทในอดีตช่วงนี้คือช่วงที่กำลังสอนคนในอดีตเนาะแล้วหลังจากนั้นก็จะมีประมาณช่วงปี 2018 17 18 คาบเกี่ยวกันพงสอนนักเรียนกลุ่มแรกแบบสาธารณะแบบเปิดสาธารณะเลยถ้าใครมาทันจะรู้เลยว่าตอนนั้นที่พงสอนแบบกลุ่มสาธารณะพงจะบอกเขาเลยว่าพงสอนหุ้นให้ทุกคนได้นะเทคนิคนี้ความรู้เนี้ยมันใช้ได้จริงแต่ตอนนี้ทุกคนเรียนจบอะอย่าเพิ่งเล่นหุ้นนะซื้อไม่ได้เก็บหุ้นรอเก็บเงินรอไปตอนนี้ถ้าใครอยู่ในช่วงนั้นจะจำได้เลยว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่พงเตือนว่าเล่นหุ้นแล้วเรียนหุ้นแล้วอย่าทิ้งไปนะเพราะเราไม่ได้เล่นหรอกเราซื้อหุ้นไม่ได้ช่วงนี้มันน้อยมากที่เล่นแล้วจะรวยให้รอวันที่มัน panic อาจจะใช้เวลาประมาณ3ปีตอนนั้นคือนักเรียนกลุ่มแรกที่เป็นสาธารณะถ้ายังจำได้จะรู้เลยว่าพงเตือนว่าประมาณ3ปี 3-4 ปี 3-5 ปีไม่เกินละกันประมาณนี้อดทนรอให้หน่อยเพราะฉะนั้นพอมันถึงจุดสูงสุดปุ๊บที่พงเตือนเขาอะมันเข้าสู่จุดเริ่มต้นของการลงทุนแล้วมันกลับเข้ามาสู่เรื่องของศึกษาเรียนรู้หาเงินทุนรอไว้นู่นนี่นั่นจนมัน panic รอบนี้มันก็คือจุดที่เกิดโควิดในปี 2020 จุดโควิดตรงนี้เลยมันเป็นจุดเริ่มต้นของใครหลายๆคนละกันที่เปลี่ยนแปลงชีวิตถามว่ามันสุขสบายไหมมันสุขสบายมากกว่าเพราะว่าเขาอะเรียนรู้เรื่อง TFEX เพราะฉะนั้นใครหลายๆคนในช่วง panic 1ปีเนี้ยเขามีกำไรอะเป็นหลักล้านเลยนะมีเงินกระแสเงินสดเขาสร้างเป็นหลักล้านจาก TFEX เลยนี่แหละคือสิ่งที่พงบอกให้นักเรียนหลายคนหรือคนที่รู้จักพงรอเพราะพงรู้ pattern เนี้ยเพราะนั้นพอรอเสร็จหลังจากเนี้ยพอเราได้กระแสเงินสดมามันก็ใส่เข้ามาเพราะนั้นช่วงผลตอบแทนการลงทุนถ้าใครจะเห็นเลยว่ามันผลตอบแทนการลงทุนอีก2ปีเห็นไหมและตอนนี้มันขึ้นมาจนถึงระดับหนึ่งแล้วเพราะฉะนั้นพงจะถามทุกคนถ้าทุกคนเข้าใจ pattern นี้จริงคำถามคือหลังจากนี้เป็นต้นไปว่าถ้าทุกคนเข้าใจ step และความลับนี้จริงๆคำถามต่อไปคือหลังจากช่วงที่ผลตอบแทน2ปีนี้มาจบลงมันจะเข้าสู่ช่วงไหนครับมันเป็น stage ง่ายๆที่ใครก็จำได้นะเพราะฉะนั้นจริงๆมันมี cycle มันมีรอบของการเล่นหุ้นมันมีหลักทางวิชาการที่มันใช้เรียกนะแต่พงไม่ใช้พงจำไม่ได้พงจำแค่นี้เพราะฉะนั้นพงอยากจะบอกทุกคนก่อนที่พงจะบอกทุกคนว่าทุกคนควรจะทำอะไร และทุกคนไม่ได้เดินคนเดียว หลังจากที่พงเล่าเรื่องนี้เป็นต้นไปและจบลง พงจะมาค่อยๆสอนสิ่งที่พงได้เรียนรู้ step by step ไม่ได้คิดตังค์ด้วยนะ สอนสดสอนฟรี เมื่อมีเวลามาสอนฟรี แล้วเราจะก้าวไปด้วยกันจนถึงวันที่ตลาดมัน panic และเราก็จะทำกำไรจากการที่มันมีผลตอบแทน หลังจากนี้เป็นต้นไปถามว่าเข้ามาลงทุนในตลาดนี้ได้ไหม ในตลาดหุ้นพงพูดเลยว่าลงทุนตอนนี้ก็ไม่ได้ทำให้เรารวย เพราะช่วงนี้ไม่ได้ช่วงที่ลงทุน แต่ช่วงนี้มันคือช่วงที่เราต้องลงทุนในความรู้ของเรา และก็เริ่มที่จะสะสมกระแสเงินสด ซึ่งกระแสเงินสดเดี๋ยวนี้สมัยนี้มันมีหลาย ๆ เครื่องมือแล้วกันที่ทำให้กระแสเงินสดเราอ่ะมันบวกแม้ว่าตลาดหุ้นหรืออะไรจะลง ไม่ว่าจะเป็นคริปโตเคอเรนซี TFEX ทองคำอะไรก็ตามที่มันเป็น option นะเดี๋ยวเราค่อยไปเรียนรู้กันว่ามันคืออะไร เพราะฉะนั้นช่วงถัดไปนี้ครับมันกำลังจะเข้าสู่เรื่องของการเริ่มต้นศึกษาหาความรู้ เรียนรู้ฝึกฝนเก็บเงินเก็บ skill เก็บทักษะในช่วงนี้ ซึ่งคงคาดว่ามันอาจจะใช้เวลาอีกเป็นหลักปี เพราะฉะนั้นปีถึง 2 ปีหรือ 3 ปีก็ตาม ช่วงนี้มันเป็นช่วงให้เราได้ศึกษาได้เรียนรู้ได้หาทางเก็บเงิน เพราะฉะนั้นพงอยากจะแนะนำก็คือ 1 เราไปหาศึกษาซะ และที่พงที่เพจนี้นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป พงจะค่อยๆสอนทุกๆทักษะจนกว่าตลาดจะ panic โอเคไหมครับ ทุกๆทักษะทุกๆ skill ที่มันจำเป็นที่จะต้องรู้ก่อนที่ตลาดมันจะ panic เพราะฉะนั้นเราจะมาเรียนรู้ไปด้วยกัน step by step ทีละเรื่องทีละเรื่องทีละเรื่อง และอันดับ 2 หลังจากที่เราเรียนรู้แล้วฝึกฝนการดูตลาดหุ้นแล้วทำตลาดหุ้นเป็นเรียนรู้ฝึกฝนดูแล้วเราฝึกซ้อมมาเรียบร้อยแล้ว ช่วงนี้มันจะเป็นช่วงที่เราเก็บเงินผมอยากจะแนะนำทุกคนให้เก็บเงิน หรือว่าให้เราทุกคนไป search เลยนะใน Google พิมพ์ว่า Six Jar Management หรือถ้ายังไม่อยากพิมพ์ Six Jar Management การเก็บเงินง่ายมากอดทนให้ได้ 20% ทำตามพงเลยคือถ้าอยากทำตามพงไปเป๊ะนะ ถ้าไม่อยากทำตาม Six Jar Management หรือขี้เกียจไป search ว่า Six Jar Management คืออะไร แต่เดี๋ยวพงจะมีสอนนะว่า Six Jar Management คืออะไร แต่ถ้ายังไม่อยากทำ step นี้ง่ายมาก ยอมแลกความสุขของตัวเองเพียงแค่ 20% เพราะฉะนั้นเอาเงิน 20% ที่ทุกคนมีรายได้ประจำรายได้ประจำ 20% หักออกมาอดทนเอาไว้ไม่ใช้เพื่อแลกกับชีวิตของเราในอนาคต เพื่อแลกกับความสุขสบายของเราในอนาคต แล้วก็หาเงินหางานในเวลาว่างทำ second job เรียนรู้ไปทำ second job third job หากระแสเงินสดให้ได้มากที่สุด อะไรที่ไม่จำเป็นรายจ่ายที่ไม่จำเป็นตัดทิ้งไป หรือว่าช่วงที่มันถึงสุดท้ายแล้วเรารู้สึกว่าไอเนี่ยไม่จำเป็นสำหรับเรา เราอยากจะมีชีวิตที่เปลี่ยนแปลงขึ้น อะไรขายได้ขายทิ้งมันไปให้หมด เปลี่ยนเป็นเงินสดให้หมดในช่วงที่เราจะเข้าไปซื้อหุ้น อันนี้คือสิ่งที่พงทำจริงนะพงยอมขายทุกอย่างที่พงมีที่มันไม่จำเป็นและมันไม่ทำให้พงเดือดร้อนพงขายทิ้งหมดทุกอย่าง แล้วหลังจากนั้นรอวันที่ตลาดมันลงมาหนักๆรอวันที่มันลงจนมันไม่เห็นอนาคต รอวันจนที่มันลงจนมีแต่ข่าวแย่ๆข่าวไม่ดีจนมัน panic ซึ่งวันนั้นเราจะมาติดตามมาด้วยกันการที่มัน panic มันดูออกง่ายมาก เราทุกคนจะรู้ว่าตอนไหนที่มันจะ panic และเมื่อมัน panic เมื่อไหร่มันมีเวลาให้เราได้เตรียมตัวประมาณ 6 เดือน ถามว่าเฮ้ยแล้วฉันจะทันเหรอถ้าไม่มีความรู้เราใช้เวลา 6 เดือนในการที่สะสมได้ ไม่ต้องรีบใช้เวลาประมาณ 4-6 เดือนในการเข้าไปซื้อหุ้นตัวใดตัวหนึ่งในการเลือก และหลังจากนั้นเราจะปล่อยให้เงินของเรามันทำกำไรสร้างผลตอบแทน และจบ 1 รอบ cycle และถ้าทุกคนมีกระแสเงินสดมากเท่าไหร่ ทุกคนจะเปลี่ยนแปลงชีวิตได้เยอะขึ้นเท่านั้น เพราะนั้นคำถามคือเราอยากจะแลกไหม แล้วพงพูดเลยนะว่าถ้า cycle รอบนี้มันจบ และอนาคตมัน panic จริงๆ จะมีเศรษฐีหลายคนเกิดขึ้นมาในตลาดหุ้นเยอะมาก เยอะมาก แล้วก็เยอะมาก เพราะนั้นพงก็เป็นอีกหนึ่งคนที่รอเหมือนกัน ว่าถ้าอนาคตตอนนี้สิ่งที่พงทำทั้งหมดคือพงกำลังสร้างกระแสเงินสดให้เยอะๆที่สุด และจนวันหนึ่งที่มัน panic อ่ะพงจะเป็นหนึ่งคนที่เอาเงินทั้งหมดไป all in เพื่อเปลี่ยนแปลงชีวิต ยกชีวิตตัวเองไปอีก step ไปอีกขั้นหนึ่ง เพราะฉะนั้นพงไม่ได้ทำคนเดียว พงจะพาทุกคนที่ติดตามกันมา พงจะพาทุกคนที่อยู่ในกลุ่มต่างๆ ที่ยังอยู่จนถึงทุกวันนี้ไปพร้อมๆกัน เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะไปด้วยกันพงอยากจะให้เราทุกคนได้จำ pattern นี้เอาไว้ ว่าพงพูดแบบนี้ แล้วพงจะทำให้เห็นจริงๆว่ามันเกิดขึ้นจริงๆ มันไม่ได้เป็นเรื่องที่แต่งขึ้นมาเล่นๆ มันไม่เป็นเรื่องที่ทำขึ้นมาเป็นคอนเทนต์ มันไม่ได้เป็นอะไร ถ้าไปถามนักเรียนเก่าพงเมื่อ 4 ปีที่แล้วที่เขาเข้ามาเล่นหุ้น ทุกคนคิดดูเพื่อนเราเข้ามาเรียนหุ้นกับพงด้วยความหวังที่อยากจะรวย จ่ายเงินมาเป็นหลักหมื่น พอเรียนจบแล้วพงบอกกับเขาทุกคนเลยว่าทุกคนเรียนจบอะเชื่อพงไหมมันจะมีคนอยู่2แบบ คนที่ยังศึกษาอยู่แล้วรอได้ยังจะอยู่ในตลาดหุ้น แต่คนที่อยากจะรวยตอนนี้แล้วออกไปอะทุกคนมาด้วยความหวังอะแต่ออกไปแล้วตลาดหุ้นมันเล่นไม่ได้ พอทุกคนหมดหวังทุกคนจะยอมซีโรราบจะเลิกเล่นหุ้นไปเลย แต่ถ้าใครรอได้คนนั้นคือรวยเพราะฉะนั้นพงบอกเลยว่าเรียนอะตอนแรกมันเหมือนมีความหวังว่าเข้ามาเรียนหุ้นแล้วจะรวย แต่พงบอกเลยว่าเรียนจบทุกคนจะยังไม่รวยต้องรออีกนาน เพราะว่าช่วงนั้นมันเล่นไม่ได้พงเหมือนแบบเอาเขามาฆ่ากลางคอร์สอะที่เขายอมจ่ายเงินมาเป็นหมื่นอะแล้วเขาเรียนแล้วมันทำเงินให้กับเขาไม่ได้ แต่มันมีหลายคนที่เข้าใจและรอวันนั้นได้จนเขาเปลี่ยนแปลงชีวิตจากคนที่แบบมีเงินแค่หลักหมื่นเหมือนพงอะค่อยๆเดินตาม step นี้มา เพราะว่ามันถูกพิสูจน์มาแล้วด้วยหลายๆคนที่ยังอยู่กับพงถึงทุกวันนี้ชีวิตเขาเปลี่ยนแปลงไปเลยตลอดกาลทุกวันนี้เขาสามารถเทรดได้กำไรแบบหลักแสนแทบจะทุกรอบการเทรดหลักล้านแทบจะทุกรอบการเทรดเพราะฉะนั้นตอนนี้เราจะมาเดินไปด้วยกันอีกครั้งหนึ่งและจับมือใครหลายๆคนไปด้วยกันเพราะฉะนั้นวันนี้ที่ออกมาแชร์ออกมาบอกแบบสาธารณะเพราะตัดสินใจแล้วเพราะพงตัดสินใจแล้วว่าพงจะพาคนไปจุดที่มัน panic ด้วยกันให้ได้ไม่มากที่สุดและเราจะจับมือกันมาในจุดผลตอบแทนสีเขียวให้ได้เยอะมากกว่านั้นอีกเพราะฉะนั้นเราจะมาช่วยกันจับมือจับไม้กันไปด้วยกันตลอดทางและนี่คือเรื่องเล่าในชีวิตพงที่มันเกิดขึ้นจริงและนี่คือการย้อนเวลาในอดีตและเอาอดีตนั้นกำลังมาทำให้อนาคตมันเกิดขึ้นจริงเพราะฉะนั้นตอนนี้มันไม่ใช่เรื่องของอดีตแต่ตอนนี้มันเป็นเรื่องของปัจจุบันแล้วว่าตั้งแต่ที่ฟังมาใครจะแลกไหมแต่ผมบอกเลยว่าระยะทางเนี้ยมันไม่ได้รวดเร็วมันไม่ได้สั้นระยะทางมันนานเพราะฉะนั้นเราจะเห็นเลยว่าถ้าพงให้ดูกรอบสีเหลืองเนี่ยกรอบเนี้ยตั้งแต่ปี 2018 จนถึง 2020 อ่ะกรอบสีเหลืองเนี้ยประมาณ 2 ปีกรอบเล็กนี้ก็ประมาณ 1 ปี เพราะฉะนั้นพงไม่รู้เลยว่าหรือว่าดูอย่างกรอบเนี้ยย้อนกลับไปเลยตั้งแต่ปี 2003 อ่ะปีเนี้ยประมาณ 4 ปีเนี่ยช่วงนี้ประมาณ 4 ปี ช่วงนี้ประมาณ 1 ปีสีเหลืองเนี่ยแต่ช่วงสีเหลืองนี้ 2 ปีพงไม่รู้ว่าช่วงสีเหลืองเนี้ยมันจะยาวนานเท่าไหร่แต่ถามว่ามันคุ้มไหมยิ่งนานเท่าไหร่เราจะยิ่งเก็บเงินได้เยอะมากขึ้นเท่านั้นยิ่งนานเท่าไหร่เราจะยิ่งสร้างกระแสเงินสดได้เยอะมากขึ้นเท่านั้นเพราะฉะนั้นเมื่อกระแสเงินสดเยอะมากขึ้นเท่านั้นเวลามันแพนิคชีวิตเราก็จะเปลี่ยนแปลงมากขึ้นไปเท่านั้นด้วยเพราะฉะนั้นมันยิ่งเวลาเยอะชีวิตเราก็จะเปลี่ยนแปลงแบบก้าวกระโดดเยอะเช่นกันถ้าเวลาน้อยมันเกิดขึ้นเร็วก็จริงแต่ชีวิตเราอาจจะไม่ได้เปลี่ยนแปลงแบบก้าวกระโดดขนาดนั้นก็ได้เพราะฉะนั้นทุกอย่างทุกเส้นทางมันมีข้อดีและข้อเสียเสมอ